เอาละครับก็ขอกลับสวัสดีดัสวีเดนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคือคอยรับชมช่องผมนะครับขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะแต่ ตอนนี้ครับขอขอบคุณสำหรับสองร้อย subscribe นะครับ นี่นะครับผมจะมาบอกเรื่องนะครับ KineMaster ที่เคยใช้มานะครับ หยุดนะครับใครที่จะอัปเดตนะครับ หยุดนะครับหยุดอัปเดตเดี๋ยวนี้นะครับมาฟังคลิปนี้กันก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคุณอัปเดตนะครับก่อนนะครับ ข้อดีนะครับเดี๋ยวมาดูข้อดีกันนะครับ มันจะมีเพิ่มมานะครับ มีตั้งแต่สี่ต่อสาม สามต่อสี่ สี่ต่อห้า สอง สองจุดสามห้าต่อหนึ่งนะครับ เห็นไหมมันเป็นข้อดีนะครับ แต่ข้อเสียนะครับคุณมาดูนะครับ ผมจะทำให้ดูนะถ้าผมเข้ามาในวิดีโอผมนะครับ การขายนะครับ ยังเล่นได้ตามปกตินะครับ ตามปกติเลยนะครับแต่ คุณต้องเสียตังค์นะครับดูดิครับ แต่ก่อนพันแปดสิบนะครับเขาไม่เสียตังค์นะครับแต่ตอนนี้นะพันแปดสิบเสียตังค์อะครับ แก้ไขด่วนนะครับ KineMaster มีคนใช้เยอะแล้ว เรียกเก็บค่าเลยเหรอครับ ดูดิครับไม่ยุติธรรมเลยครับแต่ก่อนนี้พันแปดสิบอะผมคิดว่าพันแปดสิบนะพอดีแล้วนะครับ ดีครับตอนนี้พันแปดสิบต้องใช้ ตังค์นะครับ ก่อนไม่ต้องใช้นะครับฟรีนะครับตอนนี้ได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เป็นข้อคิดนะครับ ถ้าใครไม่ต้องการใช้ก็อัปเดตไปนะครับพันแปดสิบใครต้องการนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนนะครับ ว่าการทำนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาให้ลิงก์นะครับการฟรีทุกอย่างนะครับบางครั้งนะครับถ้าทำได้นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับ ในช่อง อิซีมัน นะครับ